อะไรหรอกครับตรงไหนก็ได้มี
ก็ไม่เป็นไรนี่เขาแจ้งความประสงค์มาครับ
เพื่อนมีปัญหาใช่ ใช่ยังก็ดีแล้วล่ะดีแล้ว
เขาแจ้งความประสงค์มาเขาเป็นกรรมการด้วยไง
อ่าโอเค
เขาแจ้งความประสงค์เขาดูแลฝ่ายการเงินอยู่
ครับก็ดี
ก็ดีเรื่องดี
อันนี้ส่วนนี้นะ ส่วนนี้
ทีนี้ผมขออนุญาต ถามเรื่องรายจ่ายดีกว่านะ พูดได้ไหม
อ้าวได้เลย
นะเริ่มนะ
พูดเลย
รายจ่าย
เงินเรามีอยู่แล้ว
นอกจากเครื่องนี้550,000ใช่ไหม
ซื้อ อ่า
550,000แล้วก็
ป้าย
ป้าย
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเคราะห์ ทุกปีที่เราไปทำบุญก็จะถวายท่านปีที่แล้วถวาย 20,000
ฮัลโหล สวัสดีครับผมสมศักดิ์นะ พี่วันที่เอาของไปให้เนี่ยผมจะจ่ายเงินวันที่17ปัญหาว่าจะเอาเป็นแคชเชียร์เช็คหรือว่าเงินสด
แล้วแต่ทางพี่สะดวกครับ
เอาถ้าสะดวกเนี่ยผมก็ซื้อแคชเชียร์เช็คไปสะดวกกว่าไหมเพราะว่าการหายด้วย
ได้ครับได้ครับ
นะงั้นผมซื้อเช็คแคชเชียร์เช็คนะธนาคารอะไรเราไปเบิกเงินธนาคารอะไร
กสิกรไทย
กสิกรไทยนะครับสาขา
บางสีเมือง
นนท์
บางสีตลาด
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กสิกรไทยตลาดเจ้าพระยา
เดี๋ยวผมซื้อเสร็จ
ตลาดเจ้าพระยา
ผมต้องซื้อวันศุกร์อยู่แล้วถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าแคชเชียร์เช็คมาให้คุณคุณจะได้เช็คธนาคารให้ชัดเจนก่อนเลยจบดีไหมไม่ต้องกังวลกันนะเดี๋ยวส่งไลน์มาให้คุณ
ครับเดี๋ยวผมติดต่ออีกทีนึงนะครับ
ติดต่อคุณเสมือนเลยนะ
ครับครับได้ครับ
โอเคครับโอเค
ครับ
นั่นที่โทรนี่เลยก็ได้เบอร์เนี้ย
เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ท่านแล้วก็จัดการ
โอเค
เพราะประสานงานไปทุกคน
โอเค
นะ
เชิญอาจารย์นันต่อ
เพราะว่าผมกับพี่ล้วนจะเป็นคนไปเบิก
ผมมีหน้าที่คุยอย่างเดียวแต่ไม่ใช่ทำไม่ดี
ช่วยคุยด้วยดีนะ คราวนี้เรื่องถวายวัดตะเคาะ20,000 บาท น้อยไปมากไปยังไง
เออ
ค่าใช้จ่ายท่านก็ใช้เยอะ
เขาจะมี
มีเยอะ
ที่ทางเนี่ย
เพราะว่าเรื่องพระเรื่อง
ใช่
อาหารการกิน
ใช่
อยู่ในนี้ด้วยรวมอยู่นี้ด้วยป่ะ
เตรียมงานของท่านเลย
ท่านเตรียมงาน
ที่ อาหารนี่เขาก็เตรียมไว้ให้ทั้ง2 วันเลยเนี่ยนะเขาก็เตรียม
เตรียมไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเตรียมไว้ก็ที่พูดไปเมื่อกี้อาหารเย็นเนี่ยเป็นโต๊ะข้าวต้มตอนดึกแล้วตอนเช้านี่เป็นข้าวต้ม แล้วก็กลางวันนี่ก็เป็นโต๊ะเป็นอาหารนั่งโต๊ะ
คือมีอาหารเย็นให้ด้วยใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
วันที่16มีตอนเย็นให้ด้วย
ที่ว่าเป็นโต๊ะนี่คือเป็น ให้เป็นบุฟเฟ่ต์จัดตักเองหรือยังไงหรือมีอาหารยังไง
ไม่ แล้วแต่เขาไม่ต้องเขามีโต๊ะให้แต่ปัญหาว่าถ้าเขาจัดอาหารดูแลด้วยเนี่ยนะผมว่า20,000เนี่ยมันจะน้อยไปให้เขาไปตั้ง30,000 40,000ถ้า20,000นี่น้อยอาหารมื้อเดียวก็หมดแล้ว
นี่มี2 วัน